มอร์นิ่ง ครับ ฝนถล่มแต่เช้าเลยวันนี้ เกิดอาการหนาวฝน ต้องการพลังงานนะครับวันนี้ เดี๋ยวมาเหนียวไก่ตอนเช้านะ กับกาแฟที่กำลังออกมานะ เหนียวไก่เหมือนเดิมนะครับวันนี้ เดี๋ยวไปดูกาแฟก่อน อ่ะ กาแฟได้ละ กาแฟก่อนนะ ทิปิก้าจากโบลาเว่นหอมๆเหมือนเดิมครับเพื่อนๆ เนี่ยนะ ทิปิก้านะครับ ก็ได้เป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยววันนี้จะกินแบบเป็นช็อตนะ อุ่นๆ ควันขโมงขโมงเลยนะ หนาวฝนมากๆเลยนะครับ วันนี้มี นี่ ทิปิก้ากับข้าวเหนียวไก่ อุ่นๆเหมือนกัน ข้าวเหนียวไก่เพิ่งขึ้นจากหม้อเลยนะ อุ่นมากเลยนะครับเนี่ย โอ้ขาวโพลนเลย อ่า เนี่ย นะครับ กาแฟอุ่นๆ ควันขโมง กับเหนียวไก่ ยามเช้าที่ฝนถล่มนะครับ หนาวฝนนี่เป็นเพื่อนลองมาดูได้นะที่ภาคใต้นะ หนาวฝนนะ เดี๋ยวมีน้ำเย็นช่วยนิดนึง นี่เป็นคั่ว อ่า คั่วกลางนะครับ จะถุงสีทองนะ ก็ครึ่งกิโลนะครับ ห้าร้อยกรัมนะ อ่า ถ้ากินคนเดียวก็อยู่ได้สักประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะครับ กินวันละสัก ยี่สิบกรัมนะ ก็ยี่สิบห้าวันนะ อย่างน้อยนะ อยู่ได้ อันนี้เป็นคั่วเข้มนะครับ ทิปิก้านะ ครับผม ได้เป็นเม็ดมาเราเปิดถุงเสร็จแล้วก็เก็บไว้ในโหลแบบนี้นะเพื่อนๆนะ เนี่ยนะครับ แล้วก็ออกมาบดต่อครั้งต่อการต้มนะ มันจะได้แบบหอมตลอดนะเพื่อนๆ เช้าๆนะ วันละสองช็อตจากโมกาพอตสามคัพแบบเนี้ย เหลือเฟือนะ กินแล้วก็สดชื่นนะครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะ Enjoy Eating นะครับ อ่า ทิปิก้าจากโบลาเว่นของบ้านสวนลุงติ่งพัทลุงนะครับเพื่อนๆ ต้มจากหม้อต้มนะ ง่ายๆทำเองที่บ้านนะครับ กาแฟดีๆนะครับ ต้มออกมายังไงก็อร่อยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ